ใช่แล้วครับ หลังจากที่เข่าหายดีแล้วก็ต้องเริ่มรับงานแล้วครับ <laughs> มารับไกลเลย
วันนี้โชว์ร้องเพลงเต็มๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ก็มีร้องเพลง มีโชว์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
คือหลายคนไม่ทราบว่าโป๊ปร้องเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะนะฮะ แต่จริงๆก็อยากไปแอบไปประกวดร้องเพลงใส่หน้ากากบ้างอะไรบ้างเห็นสนุกดี <laughs> โอเค
พออยู่ปะเนี่ย อัปเดตเข่าไหมอะมันใช้งานได้ปกติ
คือดีขึ้นแล้วเหรอคะตอนนี้
ดีขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็
หายขาดหรือยังไง
มันมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็อาจจะ ได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะอาจจะไม่ถึงเพราะเราไม่ใช่นักกีฬาก็อาจจะสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ ที่จะกลับไปวิ่งได้เหมือนเดิมอืม
หมอบอกไหมไว้ไหมคะว่ามีสิทธิ์ที่จะกลับไปมาเป็นอีก
อ๋อ มีสิทธิ์ครับ ก็คือว่า <laughs> ถ้ายังเล่นแรงหรือว่าคืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอด ก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าไปออกกำลังกายแล้วจะผิดจังหวะอีกไหม แต่ว่าเวลาผ่าตัดแล้วมันก็ safe มากขึ้น มันก็ทำให้ข้อต่อในกระดูกเนี่ยมันมันแข็งแรงมากขึ้น โอกาสที่จะหลุดอะไรมันมันจะไม่มีเท่านั้นเอง
แต่มันไม่ได้มีผลมาทำให้ชีวิตเรารู้สึกแบบเฮ้ยดูยากจังอะไรอย่างงี้นะคะ
ก็มีผลเพราะว่าเป็นคนรักฟุตบอลมาก <laughs> เล่นบอลไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ก็จะเลยเห็นแต่เล่นฟิตเนส
ใช่ก็จะเข้าฟิตเนสว่ายน้ำอย่างเดียวครับ
ในเรื่องของการทำงานนะคะมี
ไม่มีนะครับเอาอาจจะมีบ้างในบางฉากที่แบบอาจจะต้องคุกเข่าหรือว่า เอ่อวิ่งแล้ว action อะไรต่างๆเงี้ยอาจจะไม่ได้ครับอืมประมาณนั้น
มันจะเป็นอุปสรรคใหญ่เหมือนกัน
ก็นิดนึง <laughs> ก็นิดนึงแต่ผู้กำกับหรือผู้จัดเขาก็เข้าใจนะฮะเขาก็จะ เหมือนกับ ช่วยเราให้เราแบบไม่ต้องคุกเข่า มากอะไรเงี้ย ละครพีเรียดคุกเข่าไม่ต้องคุกเข่าเยอะ ละครพีเรียดเหรอ จริงๆอะต้องนั่งขัดสมาธินะ แต่ว่าก็เปลี่ยนเป็นนั่งตั่ง <laughs> ให้ให้ผมนั่งตั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือช่วยให้เราแบบไม่ต้องไม่ต้องงอเข่ามากเลยครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับผู้จัดทุกคน <laughs> ครับ แต่ว่าการเราทำงานแล้วคือเต็มร้อยอยู่แล้วไงเรื่องงานแสดงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เกินร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเขาก็เลย โอเค ให้อภัยอะไรประมาณนั้น
อ่ะพี่โป๊ปครับเหมือนล่าสุดไปทำบุญมาใช่ป่ะฮะ
<laughs> ครับ
เป็นโครงการอะไรยังไงครับพี่
จริงๆก็ เอ่อเป็นโครงการของตัวเองเนี่ยแหละครับ ก็คือผมจะทำทุกปีอยู่แล้ว ปีปีที่ผ่านมาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็เกี่ยวกับพวกการแพทย์ปกติก็ทำกับวัดบ้างกับโรงเรียนบ้าง ปีนี้ก็เลยทำกับแพทย์บ้างช่วยเหลืออ่าคนที่โรงพยาบาลที่ยากจนนิดนึงที่อุปกรณ์การแพทย์ไม่ค่อยมีนะครับเราก็จะ จริงๆก็คือทำร่วมกับแฟนคลับเนี่ยแหละฮะ ก็จะมีเพื่อนๆก็มีคนในวงการก็มีก็จะโอนเงินเข้ามาแล้วเราก็เอาเงินนี้ไปซื้ออุปกรณ์ทั้งหมด อืม ขอให้สะเดาะเคราะห์อาการเจ็บป่วยของผมด้วยเถิด
อย่างที่ผ่านมาไปไหนมา
<laughs> ผมก็ไม่รู้ฮะ
ไปทำที่ไหนมานะคะที่ผ่านมาที่ไหนมา
ไปทำที่อุตรดิตถ์ครับทำอุตรดิตถ์ แต่ผมก็เล็งไว้ เอ่อโรงพยาบาลที่ตามชายแดนก็น่าสนครับแต่ว่ามันต้องเข้าไปลึก พอดีเห็นในหลวงท่านทรงทำแล้วแบบอยากไปบ้าง <laughs> อยากไปที่ลำบากบ้างเดี๋ยวดูให้มีเวลาก่อนอาจจะไปทำ
เรียกว่าก็ยังคงคอนเซ็ปต์แบบเป็นหนุ่มดูอบอุ่นชอบทำบุญ
จริงๆไม่อบอุ่นเลยนะแต่ว่า เราแค่ทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละจริงๆถ้าคนรู้จักก็ไม่ได้เป็นคนอบอุ่นอะไรแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เป็นคนอบอุ่นอะไรครับก็เป็นคนปกตินั่นแหละครับ <laughs> แต่ว่าเราแค่เออทำบุญเออใช่ปีละครั้งก็ทำเรื่อยๆมีอะไรทำก็ทำครับมีโอกาสทำก็ทำ บางทีเราทำไม่ดีมาเยอะเราก็ต้องทำดีบ้าง <laughs> เราสลับสลับกันไปฮะ นะฮะ